สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนการพ่นสูด Seretide Accuhaler นะครับผม ขั้นตอนแรกให้ถืออุปกรณ์ในแนวราบขนานกับพื้น หันร่องเข้าหาตัวเอง ใช้นิ้วโป้งวางบนร่องและดันออกไปทางขวาจนสุดจนได้ยินเสียงคลิก จะสังเกตเห็นว่ามีปากกระบอกสำหรับพ่นสูด ดันแกนเลื่อนไปทางขวาจนสุดจนได้ยินเสียงคลิก เพื่อบรรจุยาให้พร้อมสำหรับการสูด การสูดยาให้นั่งตัวตรง หายใจออกทางปากจนสุด ระวังไม่ให้ลมหายใจเข้าไปในอุปกรณ์ ใช้ริมฝีปากอมปากกระบอกให้สนิทโดยที่ไม่มีช่องว่าง สูดหายใจทางปากให้เร็ว แรง ลึก จนสุดลมหายใจ นำอุปกรณ์ออกจากปาก ปิดริมฝีปากให้สนิท กลั้นหายใจ สิบ วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทนได้ หลังจากนั้นให้ผ่อนลมหายใจออกทางจมูก เช็ดทำความสะอาดปากกระบอกด้วยทิชชู่หรือผ้าสะอาด ห้ามใช้น้ำล้างเครื่องโดยเด็ดขาด การปิดเครื่องให้ใช้นิ้วโป้งวางบนร่องและดันกลับเข้าหาตัวเอง เป็นการปิดเครื่องพร้อมใช้สำหรับในครั้งถัดไป บนอุปกรณ์จะมีเลขแสดงจำนวนยาที่เหลือ โดยยาที่เปิดใช้ใหม่จะแสดงเลข หกสิบ และลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงศูนย์ เมื่อปรากฏเลขศูนย์แสดงว่ายาหมดให้เปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใหม่ หลังจากใช้ยาทุกครั้งให้กลั้วปากกลั้วคอ แปรงลิ้น แปรงฟันทันที เพื่อลดการเกิดเชื้อราในช่องปาก